เอเลนผู้ฆ่ายักษ์ กาลครั้งหนึ่ง มีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ในโรงนาเล็กๆ ครอบครัวนี้มีเอเลน แม่ของเขา และพี่สาวของเขาชื่อมิคาสะ ด้วยความยากไร้ วันหนึ่ง แม่ของเอเลนต้องการเงินมาใช้หนี้ นางจึงใช้ให้เอเลนนำวัวที่ครอบครัวของเขาเลี้ยงอยู่ไปขาย
เดินทางดีๆนะจ๊ะ เอเลนลูกแม่
ได้ครับแม่
ในเมือง ผู้คนมากมายเดินขวักไขว่ไปมา เอเลนพยายามมองหาร้านที่รับซื้อวัว แต่แล้ว
เฮ้ยวัวหายไปไหนแล้ว
อุ๊ย ขอโทษนะคะ คือว่าฉันหิวมากเลยน่ะ ก็เลย
นั่นมันวัวของฉันไม่ใช่เหรอ
กรุณารับถั่วกระป๋องนี้ไว้ แทนคำขอโทษของฉันด้วยเถอะนะคะ
หญิงสาววิ่งจากไป ทิ้งเอเลนไว้กับถั่วหนึ่งกระป๋อง และแล้วเอเลนก็กลับบ้าน เย็นวันนั้น
ไอ้ลูกโง่ แค่ให้เอาวัวไปขาย แทนที่จะได้เงินดันเอาถั่วกลับมาบ้าน เฮ้ย
แต่ว่าแม่ครับ
ไม่ต้องมาพูด ต่อจากนี้แม่จะไม่ให้แกเข้าไปในเมืองอีกแล้ว
วันต่อมา
นี่มิคาสะทำอาหารเช้าให้แม่ทานหน่อยสิจ้าลูก
แต่ว่าเรามีแค่ถั่วกระป๋องเดียวเท่านั้นนะคะแม่
มีเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้นแหละจ้ะ
มิคาสะเทถั่วกระป๋องลงไปในหม้อ ทันใดนั้นเอง มีต้นถั่วขนาดใหญ่งอกออกมาจากหม้อใบนั้น มันขยายตัวอย่างรวดเร็ว ยอดของมันเกี่ยวพาร่างเธอลอยขึ้น สูงขึ้น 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 จนลับสายตาของเอเลนไป
มิคาซา
บ้านของเอเลนได้พังลง มีต้นถั่วยักษ์ตระหง่านสูงเสียดฟ้าขึ้นมาแทนที่ มิคาสะลอยหายไปแล้ว แม่ของเอเลนถูกเศษบ้านที่พังลงมาทับร่างจนขยับไปไหนไม่ได้
เอเลน
แม่
ช่วยมิคาสะให้ได้นะ
แม่
แม่ไม่ตายช่วยก่อน
ผ่านไปไม่นาน ชาวเมืองก็เริ่มเข้ามามุงดูต้นถั่วยักษ์ที่ตั้งอยู่ตรงที่ที่ซึ่งเคยเป็นบ้านของเอเลน พอพวกเขาได้ยินเสียงร่ำลือเกี่ยวกับเด็กหนุ่มว่าจะปีนมันขึ้นไปเพื่อช่วยพี่สาว ชาวบ้านก็พากันชื่นชม และประทับใจในความกล้าหาญของเอเลน
นำม้าตัวนี้ไปด้วยสิ มันจะช่วยให้เจ้าไปถึงที่หมายได้อย่างรวดเร็วทีเดียวเลยเชียวละ
เฮ้ย น้ำหน้าอย่างแกน่ะเหรอจะเป็นผู้กล้า ข้าว่ายังเร็วไป100 ปีมั้ง
คุณแม่ค้าครับ ช่วยแลกม้าตัวนี้กับถั่วอีกกระป๋องหน่อยได้ไหมครับ
เฮ้ย อย่านะเว้ย
แล้วทั้งคู่ก็ออกเดินทาง ปีนต้นถั่วยักษ์ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ สูงขึ้น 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 ในที่สุด เมื่อถึงปลายสุดของต้นถั่วยักษ์ พวกเขาเจอปราสาทขนาดมหึมา ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้า
ปราสาทของใครกันเนี่ย เบิ่มเริ่มเลย
มิคาสะต้องอยู่ที่นั่นแน่ๆ รีบไปกันเถอะ
ทันใดนั้น เอเลนและม้าของเขาก็รู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนบางอย่าง
ว้า ตัวอะไรเนี่ย ตั้งสติเอาไว้เซ่เจ้าม้าฝ่าไปเลยไม่ต้องกลัว
และแล้ว เอเลนก็ขี่ม้าควบทะยานออกไปเจ้าตัวประหลาดร่างยักษ์ไปทีละตัวทีละตัว จนไปถึงหน้าปราสาท ก็มียักษ์สองตัวปรากฏกายขึ้น ร่างกายของพวกมันใหญ่โตกว่าตัวอื่นๆมากมายหลายเท่านัก
บ้าจริงคราวนี้หลบไม่พ้นแน่
ทั้งคู่โดนยักษ์ตบกระเด็นและสลบไป
ที่นี่มันที่ไหนกัน แล้วฉันถูกจับมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เมื่อเอเลนตื่นขึ้น ก็พบว่าเขาถูกจับมัดไว้อยู่ในปราสาทของพวกยักษ์ และพอมองไปรอบๆ เขาก็เห็นมิคาสะถูกขังเอาไว้อยู่ในกรงฝั่งตรงข้ามนั่นเอง
มิคาซา
เอเลน
มิคาซา
เอเลน
มิคาซา
เอเลน
ทันใดนั้นมีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้น
หนวกหูโว้ย
เจ้าของเสียงนั้นคือ ชายหนุ่มร่างเล็กท่าทางน่าเกรงขามผู้หนึ่ง เขาพูดพลางเดินมาหาเอเลนอย่างเยือกเย็น
กล้ามากนะ ที่บังอาจบุกเข้ามาคนเดียวแบบเนี้ย
อะท่านคืออัศวินที่ชาวเมืองส่งมาช่วยพวกเราสินะ ได้โปรดช่วยข้าและพี่สาวจากเจ้ายักษ์ใจร้ายพวกนี้ด้วยเถิด
ช่างไม่รู้อะไรเลยนะเจ้าหนู ข้านี่แหละ หัวหน้ายักษ์
เฮ้ หัวหน้ายักษ์ตัวกระเปียแค่นี้นะ
เปียกพอง
หัวหน้ายักษ์เตะเข้าที่หน้าของเอเลนด้วยความโกรธ
โทษฐานที่กล้าเอ่ยวาจาดูหมิ่นข้า ข้าจะจับเจ้าโยนให้ลูกน้องข้ากินซะ
มิคาสะที่ถูกขังอยู่ในกรงโมโหมาก
ไม่ว่าใคร ก็อย่ามาแตะต้อง เอเลนของฉัน
มิคาโซะ
ดูเหมือนว่าเจ้าอยากจะกลายเป็นอาหารก่อนสินะ ย่อมได้
มิคาสะถือลูกกรงเหล็กพุ่งเข้าหาราชายักษ์โดยไม่หวาดกลัว ราชายักษ์ขว้างเอเลนทิ้งแล้วหันมาโจมตีมิคาสะ แรงปะทะของทั้งคู่ทำให้ปราสาทยักษ์ระเบิดเป็นจุณ ในที่สุด เอเลนและมิคาสะก็กลับมาที่บ้านอีกครั้ง แม่ของพวกเขาดีใจมาก ทั้งสามอยู่ด้วยกันอย่างอบอุ่น และหลังจากวันนั้น พวกยักษ์ก็ไม่กล้ามารังควานพวกชาวเมืองอีกเลย จบบริบูรณ์